สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม junqko อีกแล้วนะครับผมและในวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวละคร อดีตสี่จักรพรรดิ KYLE นั่นเองนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าตัวนี้หายากมากๆครับวันแรกเข้ามานะ แบบ โอ้โหคือแบบเปิดกันหลายพันหลายหมื่นยังไม่ออกเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอตั้งไว้นะครับ นี่ พี่ KYLE นะผมก็ได้มาจากการันตีนั่นเองเพื่อนๆก็ไปเปิดหากันได้นะครับ 1,250 รูบี้หรือว่า 5 แพ็คเขาจะให้ KYLE มาฟรีๆ 1 ตัวเลยนะครับผมเป็น การันตีนั่นเองนะครับที่เหลือเนี่ยก็ต้องไปเปิดหาเอาเองนะโอ้โหแล้วก็อย่าพลาดนะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับผมก็ฟาร์มรูบี้ไปเปิดกันนะครับ แค่ 5 แพ็คเท่านั้นนะมากดตรงร้านค้าเลย นะเนี่ย250ตรงนี้นะครับมากดปุ๊บแล้วก็ รอบที่5เนี่ยได้แน่นอนครับอดีตสี่จักรพรรดิ KYLE นะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวนะว่ามันเก่งไหม มันยังไงนะครับ ก็ มาดูที่สมุดนะ อยู่ตรงอดีตสี่จักรพรรดิครับผมนี่ก็มาถึง3ตัวแล้วนะครับ เรามาดูครับ คือมันแบบเท่มากครับดูดิผมชอบมากเลยดาบข้างหลังแล้วก็แบบ มันหมุนหมุนอะไรด้วยนะ มาดู status ตอนเลเวล40นะครับถือว่าดุเดือดมากนะครับก็ โหดร้ายเท่มากๆครับครูปรับแทโอนะ ดู skill passive ก่อนนะครับผม passive เนี่ยจะกันทั้งหมด12ฮิตเหมือนกับลินนะครับผมเหมือนลินเด๊ะๆเลยนะจุดนี้ อันที่2เนี่ยจะเป็น ทุกการโจมตี3ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีติด speed ติดเคาน์เตอร์หรือว่า skill หรือตีธรรมดาอะไรเงี้ยจะนับหมดนะครับถ้าครบ3ครั้งเมื่อไหร่เนี่ย มันจะ ทำค่าความเสียหายทางกายภาพ 150% ทั้งหมด5ตัวเลยนะครับแถมยังลบ buff ด้วย ก็คือแบบ ครบ3ครั้งปุ๊บถ้าเกิดพวกซอมบี้ยืนอยู่เนี่ยตายแน่นอนครับ แล้วก็ ทำให้อัศวินที่อยู่ในแถวเดียวกันนะครับผมจะได้ buff ที่ต้านทานการโจมตี4เป้าหมายนะครับผม ก็กันพวกรินหรือว่ายูริหรือว่าเอลิเซียได้ค่อนข้างดีนะครับผมกันเฉพาะ เพื่อนที่อยู่แถวเดียวกันนะครับผมแถวเดียวกับ KYLE นั่นเอง โหเท่มากๆแล้วผมก็มาดูต่อนะกับการโจมตีธรรมดาครับ รุนแรงนะ ลูกิยังหน้าสั่นครับ คิวล่างนะครับผมก็ ห่วงโซ่เหล็กกดขี่นะครับ cooldown 84 วิก็จะสร้างความเสียหายกายภาพ 50% ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรู4ตัวนะ3ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็ทะลุ def นั่นเองนะก็ 50% 3 ครั้งก็เป็น 150% นะครับผม ก็4เป้านะก็เป็น skill ที่กินฮิตได้ค่อนข้างดีครับดู 9 ฮิตนะ9 ฮิต 3 วอยชิลนั่นเองนะครับผม ก็มันเป็นตัวกินฮิตนั่นแหละนะ มาต่อที่ skill บนนะครับผมหลุมศพแห่งโซ่ 84 วินะ ก็ เหมือนกันครับผม 50% 3 ครั้งนะ แล้วก็ 4 ตัวเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะไม่ทะลุ def นะ เป็นทะลุ buff แทนนะครับผม ก็พวกอมตะเนี่ยเต็มตัวเลยนะฮะ <laughs> มาดูกัน 9 ฮิตเหมือนกันนะครับผมรุนแรงมาก ดูแบบรวดเร็ว 2 skill ไปเลย ดูดิ skill มันแบบสะใจมาก โอ้ระเบิดหน่อย โอเคก็จบไปแล้วนะ สำหรับ การพูดถึงตัวละคร KYLE นั้นเดี๋ยวเรามาดู ว่าใส่ของอะไรลง arena ยังไง แต่ว่าเดี๋ยวขอปรับเสียงนิดนึงนะครับผม เอาเบาสุดแล้วเหรอ โอเค ไม่เป็นไรครับ โอเคนะครับ ก็ มาดูนะ ตอนนี้ arena ผมอยู่ที่ 4,500 นะครับผมก็ได้ใส่ KYLE ลงไปแล้วนะ จะพูดถึงแค่ตัว KYLE เท่านั้นนะ ว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับผม อาวุธเนี่ยผมใส่2 speed แน่นอนนะฮะ แล้วก็เป็นตอบโต้1ชิ้น2ชิ้นเลย นะครับ awake 1ชิ้นนั่นเองนะครับ ส่วน ประดับเนี่ยผมใส่เป็นตอบโต้นะครับผม เพื่อให้KYLE เนี่ยตอบโต้สูงสุดนะ โอเค แล้ว speed KYLE เนี่ย32 เท่ากับลินเลยนะครับ เท่ากับกล้าหาญเลย ฉะนั้นเนี่ยทีมนี้นะครับในตอนนี้เนี่ย น่าจะเป็นทีมที่ speed เยอะที่สุดแล้วนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ 5 เกม นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถูกยังวะถูกแล้ว นะครับ ก็ไปดู 5 เกมว่าใครจะทำอะไรได้บ้างนะครับเลเวล30เนี่ยผมลอง test ดูแล้วมันก็ยังเฉยๆนะ โอเค ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มาดูกันก่อน 5 เกมครับ จะไหวไหมนะ เอาละครับ โอ้โห มาถึงเจอทีมถึกเลย ใครปาโซ่ไปก่อนครับ 2 ทีแล้วครับ กล้าออก skill ครับ ผมว่ายังไงกล้าก็ยังโหดกว่านะครับ เป็นตัวทำ damage ที่แบบว่าดูเดือด ดูครับ 4 เป้านะ ไม่เข้านะครับผม แต่ว่าตอนนี้มันมีวอยชิลแล้ว นี่ครับผมเด้ง 150% ตบ 3 ทีนะ นี่กล้ามาตบหมดครับ แต่กล้านี่ก็แพ้ทีมสะท้อนอยู่แล้วนะ เป็นธรรมดานะครับ มาเลเซียฟิกไปนะฮะ 3,000 โอเค รุนแรงอยู่ มาเลเซียเขากด skill wake มานะฮะ เร่ง turn กันไป เจฟล่วงไปแล้วครับผม เตะไป เตะไป ลด heal นะครับจุดนี้กิน2ฮิต โอเคคาดินกด skill awake ชุบมาตัวหนึ่งนะครับ โอ้ลินสัตว์ skill นี้ เป่าหมดครับผม ยีวานกด skill awake มา คายยังไม่ได้ออก skill เลยอะ ต่อไปก็ตาพี่ก้าใช่ไหม โอ้โหติดช้าครับคายเรา พี่ก้าผีชีพละ แรงมาก มาแล้วเจ็บ แรง อลิเซียกด skill awake ครับ โดนกิน2ฮิตพอดีนะ ยูริยังรอดอยู่นะ เอาละครับผมเพิ่ม cooldown ไป ตายเองด้วยนะฮะ มีฟื้นช็อตไปครับ ปิดฉากสวยงามครับยูรินะ โอเคสรุปพี่คายก็ได้โชว์ passive ไปแล้วนะในตาแรกนะครับก็ เลเวล30เนอะยังไม่แรงมากครับผมแต่ก็ ลบ buff ได้แจ่ม นะฮะ มาแมตช์2ครับ ไปไวไปไว เจอทีม speed แล้วครับผม ใครสวนครับผมใครสวน สวนอีกดอกไหม เปิด skill ก่อนนะครับเนื่องจาก speed เยอะกว่า skill 5เป้าเข้ามาครับไม่เป็นไรสวนไปไหมสวน สวนไปครับ ใช้ท่าเดียวกันเลยนะ ตบไป สลับแถวไปนะครับผม คายไปอยู่แถวหลังนะครับ โอ้โหเด้งไปแล้วครับเมื่อกี้เห็นไหม แทโอล่วงไปเลยนะเมื่อกี้ พึบพักพึบพักอยากให้มันเด้งตอนนี้มากเลยครับเพราะว่า แทโอเนี่ยจะได้ตายไปเลยครับ คายยังไม่ยอมโชว์ skill นะครับผม เปิดพลัง ยูริเขาล่วงแล้ว เอ้ยลินก็ล่วงแล้วนะครับผม พี่คายมาแล้วครับปาโซ่ปาโซ่ครับ ถ้าดู def ใช่ไหม skill นี้ สวนเข้าไปอีกหนึ่งที เด้งไทโอตายครับเนี่ยเห็นไหมข้อดีของมันเลยนะจุดนี้ skill ล่างนี่ทะลุ def ใช่ไหม ทะลุ def ครับ ตายไปแล้ว คายตายไปแล้วนะครับเปราะบางมากๆเลย ปล่อยเข้ามาลินวอยชิลหมดแน่นอนครับจุดนี้ สวนกลับไป ติดไหมติดไหมติดไหมติดชาไหม ไม่ติดนะฮะ ลินผมน่าจะร่วงนะครับจุดนี้ เละเทะมากครับ โอ้โหไม่ยอมกด skill awake นะ โดนไปหนึ่งฮิตเบามากครับเนื่องจาก เอลิเซียผมเนี่ย เลเวล34เท่านั้นนะ โอ้โหไม่โดนเลยนะฮะ ตบไป โอเคกด skill awake ให้ชื่นใจหน่อยครับ อย่างนี้น่าจะชนะ 100% แล้วนะครับเรียบร้อยนะเตะไป โอเคเราลุยตาที่3เลยนะ ช่วงนี้หัวจูพี่เยอะนะครับตีบอสกันอย่างเมามัน เจอทีม speed เหมือนเดิมครับผมแต่ formation เปลี่ยนไป เปิดก่อนนะครับผมถ้ามี KYLE เนี่ยเปิดก่อนแน่นอนฮะ นอกจากเขาจะมีดาบ29นะ ลบ buff มาครับ โอ้ใครใบ้ครับ จุดจบละ แต่ว่าตาเมื่อกี้นี่ KYLE โชว์ skill อยู่นะ แจ่มมากครับ กันสี่เป้านะ สวนไป เอาละครับผมโอ้มีลูกเพจทักมานะครับ พี่ก้าเนี่ย เรียบร้อยครับตานี้น่าจะเละนะ ขออีกดอกได้ไหม KYLE เอาไปครับ fix damage เอาครับเอาครับ อาริเซียฉายเดียว ล่วงแล้วโอ้โห ตานี้น่าจะเละครับผม อะไรยูริหรือเปล่า น้องยูริ ยิงแรงอยู่นะ เร่งไปครับ แต่ก็เปราะบางฮะยูริทำอะไรไม่ได้นะครับผม KYLE ก็ ติดไปครับ ตายเรียบร้อยครับ โอ้ยฆ่าฉันเลย แต่โอล้มไปก่อนนะฮะ มาตา4เลยครับลุยเลยครับ
Grant me your serenity and strength.
โอ้ทีมถึกนะมีคริสด้วยครับ ทีมนี้นี่แบบ meta เก่านะแต่น่าจะโหดครับ มีเอสด้วยนะคริสฟันเข้ามาโอ้โหฟันคายเลยนะครับผม สวนเข้าไปเด้งไหมล่ะเด้งไหมล่ะ ทำไมไม่เด้งตอนคริสแบบเป็นผีนะครับ รุนแรง ยิงไปคารินก็มึนอยู่ด้วยนะฮะ ดีมากครับ4เป้าแต่ว่า อีวานเขาเนี่ย skill พร้อมใช้แล้ว awake เซเบอร์เข้ามาครับเพิ่มเลือดให้เพื่อนด้วยนะจ๊ะ สวนไป กิวบนแรงอยู่นะผมว่า เซเป่าแน่นอนครับ สวนไป ออก skill อีกทีหนึ่งก็จะเด้งอีกทีหนึ่งนะครับ แจ่มมากๆครับ สวนนะจุดนี้ต้องสวนแล้วใคร เด้งเรียบร้อยคารินล่วงไป1ชีวิต ยิงต่อครับฟิก damage เฮ้ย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  รีบเก็บคารินเร็วลูก งานงอกแล้วมึงเอ้ย โอ้โห สุดๆแล้วครับ จุดนี้ แต่พี่ก้าเราไม่ยอมพี่ก้าเราไม่ยอมนะฮะ ไปเตะเจ๊บีก โอเคสูสีครับสูสีมากนะ โอเคครับโดน skill นี้ ไม่เป็นไรเลยนะสบายมาก สวนไปด้วย ซัดครับผมจุดนี้ซัดไปเลย เก่งนักใช่ไหม โอ้โหเป่าเข้ามาครับคายสวน คายปิดฉากหน่อย คายไม่ยอมใช้ skill เลยนะฮะ เนื่องจากไม่มีจุดอ่อนเลย ดูดิไม่ยอมใช้เลย <laughs> กลับมาชนะได้อยู่นะฮะ หรือเปล่าวะ รถโตครับจุดนี้ โอ้โหใครแรงมาก เด้งไปนะฮะแต่ว่าใครก็ตายด้วยนะ ยูริลูก โอ้โหแพ้แล้วอย่างนี้ โถเอ้ยสาสู้กันมายาวนานนะ นึกว่าจะชนะครับเจอ2คนนี้ครับถือโคตร มาเลเซียคนเดียวทำอะไรไม่ได้นะฮะ เลเวลก็34เท่านั้นนะ รอเวลาอย่างเดียวแล้วลูก ปูมเหลือหนึ่ง ดีมาก นอนทับ KYLE ไปเลยครับ มาตาสุดท้ายนะ ชนะ2แพ้2นะครับตานี้ <laughs> จะแพ้หรือชนะ
Grant me your serenity and strength.
เจอทีมปีดนะ กล้าหลังเหมือนกันนะครับผมเอลิเซีย40
Reflect on your
เปิดก่อนนะฮะกินไป2ฮิต อารูบัฟเข้ามาครับ รุนแรง KYLE ไม่สวนเลยอ่ะ สลับแผนอีกอะ สลับแผนอะไร ตีสวนกลับไป1ดอก
Well, aren't you noisy?
เร่งเทิร์น โอ้โหล่วงเลยนะยูริ จุดจบของเจ้าโอ้โห 9,000 กว่า KYLE ไม่โชว์ skill เลยครับ ต้องรอ 3-2 นะใส่ gem จุดอ่อนให้ KYLE หน่อยผมว่าน่าจะแจ่มครับ ล่วงไปแล้วเหลือพี่ก้าคนเดียวนะฮะ จะพลิกเกมได้หรือไม่ เอ้ยยังไงครับ
Reflect on your actions.
ไปครับทะลุแต่ว่าเอลิเซียเนี่ยมี passive นะที่ทำให้เหลือ1โอ้โหมาแล้วครับ กิลเวกเนี่ยก็ อาจจะพลิกเกมได้ฮะ เอาละครับวิกาเขากลับมายืนแล้ว โอ้โหจบครับจบ ก็แพ้ไป3นะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะฮะกับการรีวิวKYLEนั่นเอง ดูดิ คือแบบที่ผมชอบเพราะว่ามัน เท่นะน้อง skill มันแบบเล่นใหญ่อะครับมันแบบ skill อลังการเต็ม map นะครับก็ผมว่าถ้า40เนี่ยน่าจะโหดครับผมแต่ว่า rate มันค่อนข้างยากมากนะฮะครั้งนี้ผมเข้ามาส่องเทพๆหน่อยนะฮะ ก็เป็นทีมถึกอยู่ เนี่ยยังเป็นทีมเดิมอยู่นะฮะ ยังไม่ค่อยมีใครใส่KYLEนะครับเนื่องจากว่ามันออกยากนะ จะมีไหมเนี่ย ผมหาส่องแบบ สักคนเนี่ยต้องมีดิ ไม่มีเลยนะเป็นทีมถึก ซะส่วนใหญ่นะฮะ ดูดิทีมถึกหมดเลยหนูอา นี่ครับโอ้ KYLE 36นะ ก็ เนี่ยครับถ้าเกิดKYLE เวลเยอะเนี่ยมันก็น่าใส่ฮะ แอบส่องตัวเขาหน่อยฮะ จึ๊บโอ้โหตัวเขาเยอะมากนะฮะ36 36อยู่ไหนอะมานี่ครับ36นะก็ใส่เป็น ตอโต้เหมือนผมเลยนะฮะแต่ว่าของใน speed 29 2ชิ้น โต้2ชิ้นนะฮะ แล้วก็เป็นพวกเนี่ยฮะ gem นะก็มีจุดอ่อนมีโต้มี อัตรา cri หรือเปล่าอ๋อ cri damage ฮะ ก็โคตรแรงนะ damage อยู่ที่ 2,700 เลยทีเดียวนะถ้าเลเวล40เนี่ยก็คงเกือบ 3,000 ได้ฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับKYLE ผมว่าเป็นตัวที่ทำให้ทีม speed เก่งขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ก็เพื่อนๆอย่าลืมไปเปิดหานะ แล้วก็มันมีกิจกรรมการันตีอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองติดตามดูฮะ ก็หามาใช้กันได้ครับเก่งๆตัวนี้นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผม ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย